วันนี้เราจะพามาดูการ เร่งให้ ต้นมะกรูดแตกยอดใหม่ภายในสามวันครับ สังเกตครับ มะกรูด กำลังจะ งามดีเพราะว่าช่วงนี้มีฝนมาบ้าง แต่เราจะมาสร้าง การแตกใบใหม่เพื่อจะได้เก็บขาย และ เก็บกินต่อไป สังเกตครับยอดที่เคยเก็บไปนี่ก็เคยตัดไปแต่เราจะมาสร้างให้เขาแตกยอด แตกใบออกใหม่ จะได้งามๆด้วยนี่ครับสูตรพิเศษ น้ำหมัก น้ำมะพร้าว ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่ได้ทำมาจากน้ำมะพร้าว ที่เคยลงคลิปไว้คือใช้น้ำมะพร้าว สักสองผล แล้วก็ใส่ ข้าวหมากหรือลูกแป้งที่ทำข้าวหมากก็ได้ครับ ใช้น้ำข้าวหมากซื้อมาแล้วใช้สักสองช้อน ผสมกับ น้ำมะพร้าวน้ำหอมก็ได้ครับหรือน้ำมะพร้าวแบบไหนก็ได้ สักสองลูกเพื่อจะได้พอดีกับขวด ที่เราจะใช้ขวดประมาณหกร้อยซีซี หรือขวดลิตรก็ใช้ได้แต่หมักอย่าให้เต็มให้เหลือพร่อง เพื่อให้อากาศถ่ายเท ให้ตัวได้จุลินทรีย์จะได้ทำงาน และเราก็ใช้นมเปรี้ยวสักหนึ่งขวดผสมลงไปยี่ห้อใดก็ได้ เพราะในนมเปรี้ยวก็มีจุลินทรีย์ที่ช่วยกำจัดเชื้อโรคเชื้อราทำให้ต้นไม้ ไม่มีเชื้อราเราจะเท น้ำหมักผลน้ำหมักน้ำมะพร้าวนี้สัก ยี่สิบซีซี อันนี้ผมหมักไว้นานแล้วครับยังไม่ได้ทำต่อ ใช้ได้ผลดีครับ ก็เทใส่ป๊อกกี้ เขย่าครับ เขย่า ผสมน้ำครับแล้วก็ฉีดพ่น ไปที่ยอดที่เราจะให้แตก ให้มี แตกใบมาใหม่ เราก็ฉีดให้ทั่วครับ ฉีดให้เขาแตกยอด ทำแบบนี้ให้ทั่วทุกยอด ที่เราต้องการ ให้เขาแตกใบใหม่เพราะเขาจะช่วย เร่ง ยอดเร่ง ใบ พืชผัก หรือต้นไม้ทุกชนิด เราจะได้ เก็บกิน ได้เยอะๆหรือเก็บขายได้ มาสังเกต ต้นที่ผมเคยทำไว้ครับ แตกยอดดี นี่ครับ หลังจากได้ น้ำมะพร้าวไปอันนี้ก็หนอนก็มากินหนอนชอนใบมากินกลางคืนครับ ใบเก่าๆก็เลยโทรมบ้าง สังเกตจะมียอดแตกมาใหม่ครับ นี่ครับ เมื่อเราฉีดพ่นสารอาหาร ที่ได้ ก็จะไปช่วยเร่ง ให้ เขาแตกยอดมาดีแม้ใบเก่าจะถูกแมลงมารบกวน เพราะว่า ไม่อยาก ขี้เกียจทำน้ำหมัก ไล่แมลงไปฉีดพ่นบ่อยๆก็เลยปล่อยธรรมชาติเพราะว่ามะกรูดใบหนาส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอะไรมารบกวน นี่ครับสังเกต ใบก็จะออกมาใหม่สวยงาม ก็จะออกมาทุกช่อแล้วครับ แตกใบ อ่อนๆมาเริ่มจะเยอะแล้ว มีทุกกิ่งครับ ตอนนี้ก็ใช้ไป สามสี่ วันแล้ว ก็เริ่มจะมี ใบสวยๆออกมาเยอะ อันนี้ต้นนี้ก็มีครับต้นนี้ก็เริ่มมีแล้ว แตกใบอ่อนๆมา นี่ครับ สามวัน สามถึงสี่ วันก็จะเริ่มแตก ใบอ่อนออกมาทั่วไป ใบก่อนหมดครับเพราะว่าการไม่ได้ฉีด น้ำหมักไล่แมลงบ่อยๆ แมลงหรือหนอนกลางคืนก็ชอบมากิน สวยงามครับ ลองใช้ดู แตกยอด ทุกยอด ก็ฝากไว้ครับคลิปสั้นๆการดูแล ต้นไม้ให้ แตกออกใบเรื่อยๆจะได้ ต้นจะได้งามและโตไวๆเราใช้ได้ กับต้นไม้ทุกชนิด น้ำหมัก จุลินทรีย์น้ำมะพร้าว ได้ผลครับ ลองใช้ดู วิธีทำก็ไม่ยาก มะพร้าวสองผล นมเปรี้ยวสักหนึ่งขวด หรือ และ ใช้ ลูกแป้ง ถ้าไม่มีลูกแป้งที่ทำข้าวหมากก็ใช้น้ำข้าวหมากเลยครับเป็นสูตรที่ ผมเคยเรียนมา ในอาจารย์ท่านหนึ่ง ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมการทำให้พืชแตกยอดแตกใบเช่นมะกรูดต้นนี้ แตกใบใหม่ด้วยน้ำจุลินทรีย์น้ำมะพร้าว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ